สวัสดีครับพบกับบ่าวไซเนาะ ประเทศเขมรวิกฤตอย่างหนักเนาะทุกคนหลายพื้นที่น้ำท่วม เนาะ ที่ประเทศเขมรตอนนี้ทุกคนเนาะฝนตกหรือว่าน้ำป่าหรือเขื่อนแตกเนาะทุกคนน่าเห็นใจเขมรตอนนี้เนาะแต่ผู้ช่วยหรือว่าเจ้าหน้าที่เขมรไม่ค่อยจะมีเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่น้ำท่วมอย่างหนักแต่ เจ้าหน้าที่ของเขมรแบบดูแลประชาชนตัวเองไม่ทั่วถึงแน่นอนทุกคนเนาะนี่คือการกระทำหรือหรือว่าเยาะเย้ยประเทศไทย ก่อนๆผ่านมาเนาะแต่สุดท้ายหรือว่า ฟ้าอากาศลงโทษเขมรเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะนี่คือ บาปกรรมจริงๆเนาะทุกคนเนาะโอ้โหน่าเห็นใจประชาชนเนาะหนีไม่ทันรถไหลแบบโอ้โหน่าแบบ เป็นห่วงนะทุกคนเนาะถือว่าวิกฤตอย่างหนักประเทศเขมรเนาะ แต่ไร้เงาประเทศอื่นเข้าไปช่วยเนาะทุกคนแต่คงจะเป็นเขมรนั่นแหละที่ทำร้าย ตัวเองเนาะที่ว่าไปอวด เก่งกับคนไทยเนาะปกตินะถ้าน้ำท่วมนี่คนไทยก็จะแห่แบบโอ้โห เอาของไปช่วยนะตามชายแดนหรือว่าต่างประเทศไม่ใช่ว่าเป็นลาวเป็นอะไรก็แล้วแต่คนไทยเขามีน้ำใจเนาะแต่เสือกเขมรเนาะ ไปทำร้ายกับไทยนี่แหละเออ ที่ว่าทะเลาะกับไทยนี่แหละ สุดท้ายไทยก็ไม่ไปช่วยหน่วยกู้งานอะไรแต่เนาะ ปกติไทยนะจะอันดับแรกจะไปไปช่วยนะทุกคน แต่เขมรนั่นแหละปากแจ๋วปากไม่ดีสุดท้ายน้ำท่วมไร้เงาคนไปช่วยขนาดเจ้าหน้าที่ที่ประเทศเขมรเอง ยังไม่พอเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละคือว่าบาปกรรมเวรกรรมที่ตามสนองพวกคุณที่ว่าเยาะเย้ยประเทศไทยสุดท้ายล่ะใครล่ะจะไปช่วยไม่มีทุกคนเนาะเพราะว่าเขาเห็น การประพฤติของประเทศเขมรนิสัยไม่ดีเนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละเมื่อก่อนนะจะเป็นไทยไปช่วยไม่ว่าปลากระป๋องบะหมี่แห้งอะไรทุกอย่างเนาะเมื่อก่อนไทยจะ ไปช่วยเขมรตลอดเนาะสงสัยจะได้ใจทุกคนเนาะแต่สุดท้ายมาทะเลาะกับประเทศไทยยังมาเยาะเย้ยประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้เนาะสินค้าไทยจะแบนทุกอย่างห้ามเข้าประเทศเขมรสุดท้ายเวรกรรมน้ำท่วมพวกคุณเนาะ โอ้โหสุดท้ายเนี่ยร้องหาไทยโอกโอกว่าให้ช่วยทำไมไทยไม่ช่วยฝันเอาเนาะทุกคน เพราะว่าพวกคุณน่ะเนรคุณประเทศไทยเนาะเมื่อก่อนไทยช่วยเหลือพวกคุณมาตลอดนะบ่าวชัยเห็นเนาะแต่พวกคุณน่ะเนรคุณนะกับไทยเนี่ย เวลาน้ำน้ำท่วมอย่างนี้ทำไมผู้นำของคุณไม่ไปช่วยล่ะไม่ส่งกระจายแบบนัก อะไรล่ะพวกทหารเจ้าหน้าที่ไปช่วยทำไมไม่เห็นทำไมไม่ตำหนิของผู้นำของคุณเนาะ เห็นไหมทะเลาะกับไทยไทยเขาก็ไม่ได้ง้อนะเขาเป็นประเทศเขาเนาะนี่คือประเทศเขมรน้ำท่วมหนักเนาะ แต่คุณน่ะเนรคุณพวกไทยเนาะไม่ซื่อสัตย์กับไทยปากแจ๋วกับไทยเนาะสุดท้ายไทยเขาก็เสยดิเพราะว่าไม่เคย เนาะ คือเขมรเนี่ยเยาะเย้ยอย่างไอ้บอยยิ่งหนักเนาะสุดท้ายแหละเห็นหน้าไอ้บอยไหมน้ำท่วมเห็นหน้าไอ้บอยไปช่วยไหมกระจายไปช่วยไหมมันก็ไม่มีไอ้คนเขมรเห็นแก่ตัวกันทุกคนนะทุกคนเนาะเวลาเดือดร้อนเจ้าหน้าที่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ประชาชนเดือดร้อนไม่เห็นหน้าเลยทุกคนเนาะนี่คือลำบากอย่างหนักเนาะที่เขมรน้ำท่วมหนัก โอ้โหทำให้แบบขาดแคลนทุกอย่างเนาะแต่เจ้าหน้าที่ของเขมรโอ้โหไม่เพียงพอแน่นอนเนาะทุกคนเพราะว่าบ่ใช่ไม่ค่อยเห็นเจ้าหน้าที่ไปช่วย แถวภาครัฐหรือว่าอะไรทุกอย่างเนาะไม่มีเนาะนั่นแหละคือเวรกรรมของพวกคุณที่ตามสนองของคุณ ที่เคยพูดกับคนนั้นคนนี้หรือว่าเยาะเย้ยประเทศไทยสุดท้ายเวรกรรมของคุณก็ตามสนองแน่นอนเนาะนี่แหละคือว่าประเทศไม่ซื่อสัตย์กับประเทศอื่นเอาแต่ตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองใหญ่เศรษฐกิจดีแต่สุดท้ายเป็นไงนะน้ำท่วมไร้เงาของคนไปช่วยต่างประเทศเขาก็บรรณาแน่นอนเนาะว่าเออสมน้ำหน้าทุกคนเนาะ คือว่าเขมรทำทำเองนะทุกคนเนาะหรือว่าผู้นำนี่แหละเออ ปากเก่งปากแจ๋วไปต่างประเทศยังไงเขาก็ไม่ยอมรับเนาะอย่างฮุนเซนนี่อยากไปจีนจีนก็ตีกลับให้กลับเนาะเขาไม่ให้จอดลง สนามบินกับปักกิ่งเขาก็ไม่ต้อนรับอย่างนี้เนาะทุกคนเนาะ นั่นแหละปากดีปากแจ๋วอย่างไอ้บอยนี่เหมือนกันเนาะสุดท้ายเป็นไงล่ะประเทศน้ำท่วมเห็นหน้าไอ้บอยไหมก็ไม่มีนะมันก็ไม่ไปถ่ายมันก็ไม่คอนเทนต์อินฟูแต่ละคนของเขมรเนี่ยไม่เคยไปถ่ายน้ำท่วมนะเพราะว่าอายเนาะเคยเยาะเย้ยประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ โอ้โหแต่สุดท้ายมันเข้ากับตัวเองประเทศกับตัวเองเนาะเพิ่งพูดไปหยกๆสองสามเดือนแม่สุดท้ายมาถึงตัวจนได้เนาะนี่คือประเทศเขมรน้ำท่วมอย่างหนักเนาะอัดเขื่อนแตกบ้าง น้ำป่าไหลหลากบ้างผสมทบกันแน่นอนทุกอย่างคือประเทศเขมรรับกรรมเต็มๆเนาะทุกคนเนาะนี่แหละคำว่าเยาะเย้ยประเทศไทยสุดท้าย มันก็ตามสนองพวกคุณเนาะเพราะพวกคุณเห็นแก่ตัวเนาะ เคย ได้จากประเทศไทยนะประเทศไทยเคยช่วยเขมรตลอดนะเป็นไม่ว่าเป็นอะไร ตลอดเออประเทศไทยตลอดบ่าวชัยเคยได้ยินเลยนะเคยเห็นนะว่าคนไทยช่วยตลอดนะไม่ว่าเขาแล้วแต่ปลากระป๋องมาม่า อะไรทุกอย่างเนาะเมื่อก่อนไทยช่วยเขมรตลอดแต่มาเยาะเย้ยประเทศไทยสมน้ำหน้าไทยเนาะ สุดท้ายไทยก็สมน้ำหน้าคืนถือว่าน้ำท่วมของคุณคือว่าเป็นเวรกรรมของคุณที่คุณไม่ซื่อสัตย์หรือว่าเนรคุณกับประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยเนี่ยยอมรับว่ามีอะไรต้องช่วยนะอย่างประเทศบ่าวชัยประเทศลาวที่ว่า อัตตปือนะน้ำท่วมโอ้โหคนไทยแห่หายหลัง อย่างดาหลอกดาราก็ไปช่วยนะ แต่พวกคุณนะอืมเนรคุณกับประเทศไทยเออเยาะเย้ยประเทศไทยอืม เวลาประเทศไทยน้ำท่วมพวกคุณก็เยาะเย้ยว่าอย่างนั้นอย่างนี้อัดคลิปเยาะเย้ย เป็นไงล่ะถึงเวลาพวกคุณนะเออคนไทยเคยเยาะเย้ยพวกคุณไหมไม่มีนะครับอืมไม่มีครับ ผมบอกว่าคือคนไทยนิสัยดีเนาะไม่เคยเห็น คนอื่นแบบจะไปได้ล่ะอืมจะเหยียบอีกเนาะแต่พวกคุณนะเวลาน้ำท่วมประเทศไทยพวกคุณเยาะเย้ยนะโอ้โห อย่างตัวดีอย่างไอ้บอยนี่ยิ่งหนักเนาะเป็นไงล่ะเวลาน้ำท่วมที่เขมรมีชื่อไอ้บอยไหมมีเจ้าหน้าที่ไอ้บอยไหมก็ไม่มีนะขนาดฮุนเซนที่เป็นผู้นำแท้ๆเนาะน่าจะลงช่วยแบบเอาทหารไปช่วยก็ไม่มีไร้เงา เนาะคือเจ้าหน้าที่คือว่าไม่เพียงพออยู่แล้วแหละเออเขมรถือว่าวิกฤตอย่างหนักเนาะนี่คือเวรกรรมของคุณที่สาปแช่งประเทศไทยแต่สุดท้ายฟ้าดินอากาศลงโทษพวกคุณเนาะเพราะว่าเกิดมาชาติเดียวไม่ได้มีชาติหน้าเนาะเมื่อก่อนยังว่าเออฝันเฟ้อว่าเออยังรอชาติหน้าแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแน่นอนว่าชาติหน้าอีกสามเดือนคุณเยาะเย้ยถึงเวลาสามเดือนมันก็ทำร้ายคุณแล้วแน่นอนเนาะผู้คนอาจจะเขื่อนแตกอะไรแตกเนาะนี่แหละคือบทเรียนเขมรยิ่งใหญ่ที่ว่า ไม่ให้เกียรติประเทศไทยเยาะเย้ยประเทศไทยทะเลาะกับคนไทยที่ว่า แย่งชิงนี่แหละปราสาทนี่แหละ ทั้งที่เป็นของไทยอืมเกือบห้าร้อยหกร้อยปีแต่วันไหนวันหนึ่งคุณจะเสือกอยากได้ของประเทศไทยคุณก็ยังไงแหละอืมทำศึกกับประเทศไทยทำยังไงก็ไม่สู้ไทยเพราะว่าแผ่นดินไทยเนาะไม่ใช่ของแผ่นดินของพวกคุณแต่พวกคุณอยากจะได้ครอบครองเนาะ คือเขมรไปอยู่นะทุกคนเนาะเขาถือว่าคนไทยดีนะให้อยู่ฟรีเนาะดินตรงนั้นน่ะเออแต่สุดท้ายมันไม่ใช่เพราะว่าคุณอยากได้ เขาก็ประเทศไทยก็ต้องไล่พวกคุณออกแน่นอนเนาะนี่คือ พวกคุณนี่ละคุณประเทศไทยนั่นแหละเออไม่ว่าเขมรไปตามอะไรทุกอย่างนะ ที่ว่าเป็นข่าวที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยโดนแบนเห็นป่ะที่อาธงชาติอย่างนั้นปิดธงชาติอย่างนี้เนาะเอาสีเล็บมาเป็นธงชาติอีกโอ้โหสารพัดเขมรเขาทำแต่สุดท้ายมันเวรกรรมจะมันตามสนองพวกคุณเนาะทำให้น้ำท่วมวิกฤตหนักเขื่อนแตกอะไรบ้างเนาะ ทุกอย่างแต่เจ้าหน้าที่ของเขมรไม่มีแบบเพียงพอแน่นอนเพราะว่ามันพื้นที่แต่ละพื้นที่มันท่วมหนักนะทุกคนเนาะนี่คือบ่าวชัยพูดได้กล้าเต็มปากคือเวรกรรมของพวกคุณที่เนรคุณกับประเทศไทยเยาะเย้ยประเทศไทยเนาะเพราะว่าคุณออย่าลืมนะประเทศไทย คือว่า แถวอาเซียนของเราเนี่ยจอมเบอร์หนึ่งนะชอบช่วยเหลือพวกอะไรทุกอย่างเนาะแต่พวกคุณน่ะ เนรคุณประเทศไทยสุดท้ายผลกระทบคือประชาชนของพวกคุณนั่นแหละเออ นั่นแหละน้ำท่วมแต่ไม่มีคนไปช่วยกันนั่นแหละคือว่าเวรกรรมของพวกคุณเนาะนั่นแหละอืม สุดท้ายแหละใครแหละไปช่วยก็ไม่มีเนาะประเทศตัวเองก็ยิ่งขาดแคลนอาหารอยู่แล้วเนาะสุดท้ายฮุนเซนก็นอนอยู่บ้านไซ กินต้มแบบโอ้โหต้มยำขาหมูอย่างเอร็ดอร่อยประชาชนดิ้นรนดิ้นตายและน้ำท่วมเนาะทุกคนนี่แหละคือเวรกรรมของพวกคุณขอบคุณครับ